สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับgame dawnlands เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำภารกิจที่ยังเหลืออยู่นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูภารกิจประจำวันก่อนนะครับผม ทำอะไรบ้างเอ่ยดูก่อน อ่ะโอเคครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ผลิตไส้กรอกย่างแล้วก็ตอบกับ อังเดรนะครับผม ติดตาม ไปทางไหนทีนี้ อังเดอ๋ออังเดอยู่นี่อังเดคือใคร คุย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 แล้วยังไงต่อ ตอบกับอังเด ผลิตไส้ย่างเหรอ เดี๋ยวนะ ไส้ย่างไส้ย่างอ่ะ ไส้กรอกย่างต้องว่างั้นพูดผิด ไส้กรอกย่างต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวนะเห็ดแดง ไส้กรอกย่างนะครับ ต้องปลดล็อกด้วยอ่ะทุกคน ปลดล็อกเหรอปลดล็อกใช่ไหม โอ้เสียดายเศษสูตรเหมือนกันนะเนี่ยต้องปลดล็อกเนี่ย ปลดล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ย่างได้เลยใช่ไหม ย่างดิ ไหนอะไส้กรอกย่าง ต้องมีสมุนไพรกับเนื้อดิบครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปหาสมุนไพรก่อน แป๊บหนึ่ง สมุนไพรอยู่แถวนี้ไหมครับ เดี๋ยวนะแมปไหนแล้ววะเนี่ย สมุนไพรเหรอแมปไหนนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปหาดูก่อนนะครับ ขึ้นมาไปเรา แถวนี้แหละผมว่า มาด้านไหนดีด้านหลังแล้วกันเอาชนชน เอาชนชนชนออกไปแนวออกไปไงโอเคได้อยู่ครับ สมุนไพรเหรออันนี้ปะ อ๋อนี่ไงครับสมุนไพรได้แล้ว เก็บสมุนไพรก่อน สมุนไพรกับเนื้อ เขาว่างั้นนะ ผมเก็บสมุนไพรไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้บลูเบอร์รี่ เนื้อเอาจากไหนเนื้อก็เอาจากนี่แหละครับถ้างั้น จากกวางจากอะไรนี้ไปเลยเอาถ้างั้นจัดการกวางก่อนเลยกัน ได้เนื้อไหม เนื้อไหมอ้าวเนื้อดิบโอเคได้อยู่ครับ นี่แหละ นี่แหละมาดิมาดิมาดิ มาดิ เอาไปไหนหมดวะ monster มันไปไหนหมดทุกคน เงียบเลยอะครับแบบนี้เงียบจังเลยอะ ไหนอะ เอาเอาเอา เอาครับ เดี๋ยวนะ ผมจะไปเอาเนื้อจากไหนทุกคนเอานี่ไงเห็นหมูป่าแล้วครับ เอากับหมูป่าก็ได้ปะ เอา เนื้อดิบเนื้อดิบได้มาแล้ว สมุนไพรอีกแล้ว เอาล่าเนื้อดิบเอา เนื้อดิบ เนื้อดิบหนังขาดไม่เอามีเยอะแล้วสมุนไพรเก็บครับ นี่เจออีกแล้ว เนื้อดิบ พอยัง เอ่ย นี่มีบลูเบอร์รี่ไหมสมุนไพรมีไหมมีอยู่ครับ ฟันทันไหมฟันทันไหมฟันทันไหมทันอยู่ โอเคครับพอแล้วเรากลับบ้านก่อน ได้ของมาละ เรียกม้ามาก่อนนะครับ ไปเลยเรากลับถิ่น ด้านไหนวะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ทุกคน กลับถิ่นครับกลับถิ่น กลับถิ่นกลับถิ่นกลับถิ่น อุ้ยผมออกมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไกลอยู่นะเนี่ยทุกคน มาครับมาครับดูดิ ปิดภารกิจได้ไหม อังเล อ๋อยังผมลืมไปมันต้องทำอันนี้ก่อน ไปย่างไส้กรอกก่อนโอ้อะไรเนี่ย ย่างไส้กรอก ไส้กรอกวืด รอแป๊บ ดูดิครับว่าจะ ช่วยเราได้เยอะไหม รับไส้กรอกย่าง ไส้กรอกย่างมันดียังไงทุกคนเดี๋ยวผมเปิดดูดิ มันบวกอะไรได้บ้าง อ๋อมันเพิ่ม การรักษาอย่างต่อเนื่องอ๋อความอิ่ม40อ๋อผมเข้าใจแล้วครับเพิ่มเลือดเร็วนี่เอง ต้องทำไส้กรอกย่างนี่แหละผมว่าคือสุดละ ก็คุยกับอังเล อ๋อจบ quest ครับ จบ quest แล้วทุกคน เดี๋ยวไป quest ต่อไปต่อเดี๋ยวดูของเราก่อน ก่อนเราจะไปไหนต่อดูของเราดิอะไรที่ไม่จำเป็นผมจะเอาทิ้งก่อนนะ หินเนี่ยหินนี้เยอะทิ้งเลย แล้วก็อะไรนะ อันอื่นก็ ลูกดอกไม่เอา ไม่จำเป็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปภารกิจต่อไปต่อนะครับ น่าจดจำ หลอมทองแดง เขาบอกให้เราไปหลอมทองแดงทุกคนไหนหลอมทองแดงยังไงอะ หลอมทองแดงเหรอ จะไปหลอมยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุยกับใคร อ๋อคุยกับด้านบนครับเดี๋ยวไปคุยก่อนหลอมทองแดงไงอะ มันทำยังไงทุกคน หลอมทองแดงเหรอ อ๋อ นี่มีขาย กระเป๋าเหรอ กระเป๋าเก็บเครื่องประดับ กระเป๋าใส่อุปกรณ์เสริม เดี๋ยวนะ ซื้ออันนี้แล้วกัน ซื้อ โอเค แล้วก็ซื้ออันนี้ เครื่องประดับนี่มันไม่ค่อยใช้อะครับทุกคน อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ช่องเพิ่มแล้วทุกคน อ๋อ โอเค ถ้างั้น ยังไงต่อทีนี้ เราต้องคุยกับใครต่อ หลอมทองแดง หลอมยังไง ต้องอัปเกรดอะไรป่ะ ทองแดงฮะ รับถ่านก่อน ผลิตถ่านครบแล้ว ถ้าผมปิด quest นี้ก่อนแล้วกันเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 quest หลักก่อนแล้วกันครับ สร้างเตาหลอมโลหะ สร้างเตาหลอมโลหะเหรอทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เตาหลอมโลหะเหรอ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันไหนวะเตาหลอมโลหะ เตาหลอมโลหะอันไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เตาหลอมระดับสูงผลิตอาวุธและเกราะ เตาหลอมโลหะอะไรครับ ผมไม่เข้าใจแป๊บนึงนะ สร้างเตาหลอม คลิกเพื่อดู ผมก็กดแล้วนี่ แนะนำให้สร้างเตาหลอม เพื่อหลอมทองแดงให้เป็นแท่งทองแดง อ๋อเสียสูตรไม่มีครับ ทำไม่ได้ ผมสร้างอะไรไม่ได้หรอก โธ่ นี่ถ้างั้นผมสร้างเตาหลอมอาวุธก่อนเลยดีกว่า นี่ครับเตาหลอมอาวุธไปเลย จัดไป ใกล้ๆกันนี่แหละเอา หลอมก็หลอมใกล้ๆกันเลยเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ครับ วางตรงนี้กัน วางตรงนี้เรา มันหลอมอะไรได้บ้าง ผลิตสิ อ๋อ หลอมอาวุธครับทุกคน โอ้ผมก็เพิ่งรู้ โอ้ มันต้องมาปลดล็อกอีก เศษสูตรไม่มีอ่ะ จะปลดยังไงล่ะทุกคน ไปต่อไม่ได้ครับ เศษสูตรไม่มีผมไปต่อไม่ได้เนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เศษสูตรมันต้องเอาไว้อันนี้ป่ะ รับรางวัล อะไรวะไม่เข้าใจ เศษสูตรไม่ได้ไม่มีอะไรทุกคน เดี๋ยวนะผมคิดก่อน แสดงว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำ quest อื่นก่อนครับ ผลิตเหล้าจากผลไม้ เอาลองไปภารกิจนี้ก่อนแล้วกันครับผลิตเหล้าจากผลไม้นะ ง่ายๆก่อนไปภารกิจง่ายๆก่อน เดี๋ยวนะตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ งงว่ะ ผลิตเหล้าผลไม้ฟอง ผลิตเหล้าผลไม้ฟอง เดี๋ยวนะ ไปยังไงต่อวะ เอาเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเอาถอดอาวุธออกทำไมเนี่ย ยกดีครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะผมคิดก่อน ผลิตเหล้าและผลไม้ฟองผมงงเลยทีนี้ ไม่เห็นบอกนะทุกคน ผมอ่านไม่ก็จะ ผลิตเหล้าและผลไม้ฟองยังไงวะ แสดงว่ามันต้องมีที่ผลิตใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะผมงงว่ะ แสดงว่ามันต้องมีเครื่องทำผลไม้ ยังไงล่ะทีนี้ ไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้ เดี๋ยวนะครับผมคิดก่อนนะทุกคน เราต้องมา ทำพวกนี้ให้จบไง อะไรของมันวะ โหเริ่มมึนแล้วผมไปต่อยากแล้วครับ ผลิตเหล้าอ่ะ แล้วมันผลิตเหล้ายังไงครับ นี่เหรอ เข้าโรงเหล้าอย่างนี้เหรอ นี่เป็นโรงเหล้าป่ะทุกคน ฮะ ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่ดิ อ๋อเราก็ซื้อจากเขาเฉยๆเนี่ยครับโอ้ยผมก็หาตั้งนาน แล้วคุยกับเขาแล้วก็ปิดภารกิจโอเคเนี้ย อะไรวะไอเราก็หาวิธีตั้งนานนะครับทุกคน สร้างรังผึ้ง เอาละปัญหาแล้วรังผึ้งจะสร้างยังไงอะ แป๊บหนึ่ง รังผึ้งอะ เศษสูตรไม่มี เรียบร้อยเลยยกเลิกก่อนเศษสูตรผมไม่มีทุกคน ไปยังไงต่อทีนี้โอเคครับทุกคนถ้างั้นวันนี้ผมเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไป หาข้อสรุปก่อนว่าจะไปยังไงต่อนะครับเดี๋ยววันนี้จบคลิปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้ว